ผมจะสอนไอ้อันนี้นะในคอร์สวันเสาร์เนี่ยพอดีเลยไอ้ไอ้ไอ้คอร์สชื่อว่าเอ่อคอร์สคอร์สเอ่อเงินมหาศาลต้องการฉันเนี่ย
ว้าว เงินมหาศาลต้องการฉัน
อืมใช่
แล้วแล้วทำทำยังไงที่คุณจะใช้เวลาว่างที่คุณรอลิฟต์อ่ะผมจะให้ตัวอย่างอันหนึ่งนะในใน วิธีการมีวิธีการอันหนึ่งยกตัวอย่าง คุณสามารถพัฒนาตัวเองโดยใช้เวลาว่างตอนที่มันแบบเสียเวลาไปเปล่าๆที่คุณคิดว่าเสียเวลาจำไว้ทุกกิจกรรมคุณสามารถทำให้มันเป็น เวลาแห่ง อะไรอะเวลาศักดิ์สิทธิ์ได้
อื
ล้างจานก็เป็นวิชาเวลาศักดิ์สิทธิ์ได้ตะกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านก็เป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ได้
ม
ไม่จำเป็นต้องรอไป เอ่อไปสถานที่เอ่อไปวัดไปโบสถ์วันอาทิตย์ แล้วต้องถึงทำเอ่อพิธีกรรม ถึงจะเรียกว่าแล้วบางคนทำพิธีกรรมก็สวดอะไรก็ที่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่
แล้วคุณจะโปรแกรมสมองยังไง ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดออกมาหรือสักสัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือทำยังไงเชิญเชิญตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างเอ่ออันนี้ก็คือมามาจากอันนี้ผม capture มาให้ดูนะจากจากหนังสือชื่อว่า Self Hypnosis Revolution เอ่อ อ่ะสมมติว่ามีหก หกประเภทของของชีวิตที่คุณต้องการพัฒนา
อืม
อ่าด้านหนึ่งเป็นเรื่องการงาน ด้านการความรวยความมั่งคั่ง ด้านสุขภาพ ด้านเอ่ออะไรอะด้านสุขภาพมีด้านอะไร เอ่อด้าน
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์อะไรต่างๆเหล่านี้อ่ะผมยกตัวอย่างเรื่องของความรวยก่อนแล้วกัน สมมติความรวยนะ ทุกครั้งนะจำไว้ทุกครั้งคุณจะต้องวัน lock the unlock the door ใช่ไหมเปิดประตูไขกุญแจ
อืม
ทุกครั้งนะจดไปทุกคน ทุกครั้งที่คุณไขกุญแจ ให้สั่งจิตตัวเองว่าแบบนี้ I uh I gain access to greater monetary supply.
โอ้
I gain access ทุกคนคุณทุกคนอ่ะ เออจะต้องจะต้องอะไร
ไข
ไขกุญแจออกเออเปิดเข้าบ้านตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมหรือทุกทุกที่อ่ะใช่ไหมวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบรอบ ทุกครั้งสั่งจิตตัวเองอย่างนี้ ตั้งสติแล้วสั่งจิต ทำเป็นนิสัยเลยบอกว่า ฉัน กำลัง เปิดประตูเข้าไปสู่ ความ อะไร monetary supply ก็คือจำอะไรเขา supply ภาษาไทยว่าอะไร
เงินเงินไม่จำกัด
เงินมหาศาล
เออเงินเงินมหาศาลไม่จำกัด
อืม
ฉันกำลัง ฉันกำลังได้เข้า unlock ตัวเองอ่ะผมขอ
สู่ขุมทรัพย์ไหมเออ
แบบจะใช่ ถ้าเกิดจะแปลสละสลวยต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งอันนี้อันนี้แปลจากแปลสดนะครับ
เออ
แต่คุณเข้าใจเข้าใจคอนเซปต์ละ
อือฮึ
อืม
ไงเขาเข้าใจแต่ว่าในคอร์สผมจะสอนให้มันจะแปลออกมาให้ แต่และแต่ว่าเราสามารถที่จะตั้งตั้งจิตอะไรของเราก็ได้
ลึก
อือฮึ
แต่ว่าทุกครั้งอ่ะยกตัวอย่าง
อันนี้แค่เป็นตัวอย่างคือเราเราพูดอย่างอย่างอื่นได้แต่อันนี้เป็นตัวอย่างทุกครั้งที่เปิดประตูกำลังสั่งจิตตัวเองว่าฉันกำลังเปิดประตูถึงความมั่งคั่งอย่าง
ใช่ อืม
ว้าว
มหาศาล
ใช่แล้ว
ประมาณนี้
อืม ใช่แล้วแมรี่ก็บอกว่า
ใช่ไหม
อ้าว ไม่ใช่ทุกคนทำอย่างนี้หรอ ไม่ใช่ทุกคนทุกคนแบบว่าเวลา
แต่คือคือมันสำหรับแมรี่มันไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเรื่อง
แปลก
เรื่องเงินเรื่องแบบนี้แต่ว่าเวลาอยู่ว่างๆแต่ยังแบบพอจะคิดได้อย่างเช่นเอ่อเวลาอาบน้ำ
ใช่ อืม อืม อืม
หรือเวลาขับรถ
อืม
เอ่อหรือว่าเวลาแบบไปเดินซื้อของอันนั้นเป็นเวลาทองของเรานะ
อืม
อืม
ที่จะแบบคือเพราะว่ามันการที่เราทำอย่างอื่นการที่เราทำเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ไม่ได้ใช้พลังของเราทั้งหมด
อืม อืม
จริงๆมันเหมือนกับว่าทำให้สมองของเราโฟกัสได้
อ่ะถ้าคุณสามารถอยากจะ อยากจะพัฒนาจิตโปรแกรมจิตใหม่ สำหรับคนคิดลบใช่ไหม
อืม
ในทุกครั้งที่คุณ ทำความสะอาด ทุกครั้งที่คุณทำความสะอาดเช่นอาจจะล้างจานหรือทำความสะอาดโต๊ะของตัวเองอะไรเงี้ยคุณก็จะบอกว่า
อืม
ให้พูดกับตัวเองว่าฉัน ทำความสะอาดทุกความคิดของฉัน ที่มี ความสับสน I clean my thoughts of accumulated confusion
อืม
and I restore order
ว้าว
ทุกครั้งที่คุณทำความสะอาดแทนที่จะไปคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้คุณก็ตั้งสติแล้วบอกว่า ฉัน อะไรนะ
เคลียร์ความคิดเก่าๆสับสนออกไป
ฉันเอาความคิดเก่าๆออก สับสนออกไป
อ่าแล้วก็จะทำให้ความคิดของเราเป็นระเบียบ
ใช่
ว้าว
เป็น ให้มันมีความชัดเจน
ใช่ เข้าใจ concept ไหม
อื
ทุกคนเข้าใจ concept ไหมแล้วในในคอร์สที่ผมจะสอนเนี่ยคือเงินมหาศาลต้องการฉันเนี่ยจะทำให้ครบหก
ม
หกเอ่อ หกเอ่อหก
หกด้าน
หกด้านหกด้านแล้วก็มี มีคำมีแล้วก็แต่ละมีแต่ละ activity เลยนะมีแต่กิจกรรมแต่ละอันที่คุณแบบมันเป็นเวลาที่เหมือนกับเสียไป
โอ้
อืม
คุณคิดคุณรู้ไหมว่า concept เนี้ยผมคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วไงคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ตอนนั้นผมก็ใช้เวลาในการท่องศัพท์อะไรไปใช่ไหมถ้าท่องศัพท์โน่นนี่โน่นนี่อะไรแบบผมก็จะไม่ไม่มีเวลาไม่ยอมปล่อยเวลาแบบเข้าแถวอย่างเงี้ยเราก็จะไปแบบจะคิดแบบท่องศัพท์ทำโน่นเตรียมเตรียมของแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณรู้ไหมในชีวิตประจำวันคุณสามารถเปลี่ยนทุกเวลาที่มันดูเหมือนเสียไปให้เป็นเวลาที่ไปทำเงินให้คุณแล้วคุณ direct จิตของคุณสั่งการจิตของคุณเปลี่ยนทิศทางจิตของคุณให้มันไปเป็นอะไร เป็นนิสัยที่มันไปไปสร้างเงินสร้างความสุขภาพก็ด้วยนะ
อืม
คุณรู้ไหมผมผมแบบสุขภาพโคตรดีร่างกายโคตรแข็งแรงแล้วแล้วเอ่อคุณอาจจะสั่งทุกครั้งบอกว่าร่างกายของฉันอ่ะมีอันหนึ่งที่เขาเรื่องของ health ใช่ไหมเรื่องของ physical wellness เรื่องของสุขภาพยกตัวอย่าง ทุกครั้งที่คุณ รอรอใน traffic ใน traffic ก็ใน
ในรถติด
ในรถติดหรืออะไรก็ตามหรือว่าเข้าเข้าแถวใช่ไหมคุณก็พูดว่า I expect the natural processes of my body to bring and sustain perfect health
อืม
อืม
ฉันคาดหมายว่า เอ่อกระบวนการธรรมชาติของร่างกายของฉันจะนำมา และ คงอยู่ซึ่งสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ
อืม
ทุกครั้งที่คุณรอคุณสามารถ
โปรแกรม
โปรแกรมจิตตัวเองใหม่ คุณสามารถโปรแกรม คือคอร์สเนี้ยมันเป็นคอร์สโปรแกรมจิต แต่ว่าจะเน้นเรื่องของเงิน
ว้าว
คอร์สที่ว่าเงินมหาศาลต้องการฉันนะครับ ตอนนี้ลงทะเบียนได้แล้วเดี๋ยวเออจะเริ่มสอนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด นาที
โอ้โห
อ่าฮะเจ๋งไหมเจ๋งไหม โอเค
เออ
เออก็
พร้อมกันทั่วโลก
พร้อมกันทั่วโลกใช่นะแล้วก็นั่นคือเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับ ที่จะสอนให้ทุกคนใช้โอกาสใช้เวลาทุกอย่างก่อน เอ่อใช้เวลาทุกอย่างเพื่อสะกดจิตตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็เอ่อในในคอร์สเนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องของการสะกดจิตตัวเอง โปรแกรมจิตตัวเองใหม่ ในเรื่องของการเงิน และต้องเป็นเงินมหาศาลด้วย แล้วเราคือจริงๆแล้วมันเป็นการจูนจิตนะใน เอ่อผมบอกได้เลยคนที่คิดเรื่องเงิน คนที่ speak of wealth
อืม
คนที่พูดเรื่องความมั่งคั่ง ก็จะเห็นความมั่งคั่ง
อืม
คนที่พูดเรื่องสุขภาพดีก็จะได้เห็นความสุขภาพดี
จริง
คนที่พูดเรื่องความเจ็บป่วยในแต่ละโรคก็จะได้ความเจ็บปวดในแต่ละโรคเช่นกัน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกถูกอือฮึ
อืม
เวลาเวลาเราเราสะกดจิตแบบนี้เอ่อบางทีเป็นเป็น self talk แบบนี้เอ่อในในชีวิตของ
อืม
Mary เวลาเวลาโฟกัสแบบนี้ จะนึกถึงเอ่อสิ่งที่เราสามารถทำในทางดีเพื่อ เอ่อส่วนใหญ่ Mary จะโฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์
อืม
<laughs> จะจะคิดว่าโอเค
อืม
Mary จะสามารถทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์กับคนนี้ดีขึ้น
อื
อ
จะให้จะทำยัง
ืม
ม
ไงเพื่อให้ความสัมพันธ์กับกับคนนี้ดีขึ้นยังไงแล้วจะจริงๆนะช่วง
อืม
จะมีไอเดียขึ้นมาตลอดเวลาจะจะสามารถคิดสร้างสรรค์ได้ง่ายขึ้น
ใช่ อืม
เวลาเราเราใช้
เอ่อ self talk
เอ่อ
อื
self talk แล้วก็
ม
อืม
ใช้เวลาว่างแบบนี้โอ้จะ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 เห็น
อืม
แน่นอนว่าความคิดสร้างสรรค์จะเพิ่มขึ้น
อืมเพราะอะไรเพราะว่าคุณ
ง่าย
relax ไงอย่างที่ผมสอนในคอร์สเอ่อตั้งสมาธิต่างๆ
อืม
เพราะว่าเอ่อ เวลาคุณ เวลาคุณ relax เวลาคุณโฟกัส แล้วเวลาคุณสั่งการจิตของคุณจิตของคุณเชื่อมต่ออยู่แล้วกับพลังงานมหาปัญญา
อืมฮึ
หรือเอ่อคนบางคนเรียก quantum field บางคนเรียกพระเจ้า บางคนเรียกจักรวาล แต่จิตของคุณเชื่อมต่อกับเขาอยู่แล้ว คุณแค่มีหน้าที่บอกว่าคุณต้องการอะไร
อืมฮึ
อืม
เข้าใจป่ะแต่มันมีข้อแม้ว่าคุณเราจะต้อง relax แล้วเราจะต้องสั่งจิตแบบมีสติ บางคนไม่มีไอเดียเลยด้วยซ้ำ
อืม
อืม
บางคนไม่บางคนใช้ความคิดของเขาอย่าง อะไรอะ เทน้ำเทท่า
อืม
เขาใช้ความคิดของเขามั่วซั่วแล้วคุณ
มั่วซั่ว
หรือว่าคิดคิดแต่เรื่องคิดแต่เรื่องลบคิดแต่ปัญหา
รู้ไหม ใช่ใช่
แค่ทวนปัญหาอย่างเดียวซึ่งมันจะหมุนหมุนหมุนอยู่ในนั้นใช่ไหมเราจะไม่จะไม่สามารถคิดสร้างสรรค์เพื่อยกตัวเองออกจากตรง
อืม ใช่ใช่
อืมจริง
นั้น
ใช่ใช่คอร์สนี้นะครับชื่อว่าเงินมหาศาลต้องการฉันทุกเงินเงินทุกจำนวนต้องการใครบางคนทำไมคุณไม่เอาเงินมหาศาลมาต้องการคุณนะ
อืม เออ
เก็ตป่ะ เงินถูกๆก็ต้องการใครบางคน
ใช่ค่ะ
จริง
เงินมหาศาลก็ต้องการใครบางคน
ใช่ค่ะ
เอออันนี้วันนี้ต้องจัดคอร์สต้องจัดคอร์สเนี่ยนั้นด้วยผูกขาดตลาดบน
อืม
เพราะเวลาคุณผูกขาดตลาดบนเนี่ยคุณผมเป็นคอร์สที่ผมประสบความสำเร็จมากที่สุดในการสร้างสร้างคนนะเพราะว่าไม่เคยมีใครสอนวิธีการ
ค่ะ อืม
ขายของให้คนรวย
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่เคยมีในประเทศนี้
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ผมเป็นคนแรกเลยสอนตอนแรกสอนลุงอ่ะสอนตั้งแต่ลุงตั้งแต่เอเทนรุ่นนั้นเลยอ่ะอันโอ้โห
อืม อืม
กี่ปีที่แล้วอ่ะสอนเรื่อง Marketing to Super Rich
ค่ะ หกปีนะคะห้าหกปีใช่ค่ะ
หกปีเออ Marketing to การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อละเออเป็นผูกขาดตลาดบนนะครับถ้าใครสนใจวันนี้เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้มีคนถามมาด้วยใน
ค่ะ
TikTok เมื่อกี้จำได้
ก็ ถ้าซื้อถ้าซื้อคอร์สเดียวน่าจะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยไหม
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
อืม
แต่ถ้าหากว่าแบบเอ้ยมีแบบแพ็กเกจอื่นนะ
อืม
อ่า
ที่สนใจร่วมด้วยเนี่ยก็จะได้ราคาพิเศษอยู่ที่แบบหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นแพ็คคู่
เป็นแพ็คคู่เหลือคอร์สละหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อืม ค่ะอืม
อืมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงคอร์สให้ถ้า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 เป็นคอร์สที่แนะนำนะครับทุกคนวันนี้นะจัดคอร์สให้สามคอร์สนะครับสามคอร์สที่มันเป็น
ค่ะ
คอร์สครูเต้ย
ที่คอร์สเต้ยเต้ยหมื่นล้านอ่ะเชื่อว่าเซตเต้ยหมื่นล้านนะครับทุกคนเซต
โอ้ ยต้อง F แล้วล่ะ
<laughs> เซตหมื่นล้าน by ครูเต้ยอ่าโอเค
อืม
เซตไหนบ้างที่เต้ยแบบว่าเอ่อที่แบบ impact เต้ยมากที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวอันแรกเลยก็คือคอร์สหกร้อยเก้าสิบล้าน
หกร้อยเก้าสิบล้านอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์คอร์สนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
<laughs> คือตอนนั้นมาแบบว่ากระท่อนกระแท่นยังไม่ถึงร้อยล้านแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปลดล็อกตัวเองด้วยคอร์สหกร้อยเก้าสิบล้าน
ก็ ชื่อเต็มคือหกร้อยเก้าสิบล้านจากกฎแรงดึงดูดผมทำยังไงผมพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดอย่างเดียว
อืม
ทำยังไงภายในโลกภายใน
อืม
แล้วก็ อาชีพไหนได้หมดเลย
ค่ะ
ผมสร้างหกร้อยเก้าสิบล้านยังไงจากศูนย์นะ จาก สองแสน อาจจาก สองแสน เพราะมีต้นทุน สองแสน ตอนนั้นทำหนังสือเล่มแรก
อืม
เป็นธุรกิจแรกของผมสร้างมาถึงหกร้อยเก้าสิบล้านอย่างเร็วมากเลย
อืมซึ่งถ้าหากว่าใครเข้าไปเรียนใน สิบสี่ วันปั้น super me ของอาจารย์ก็คือจะรู้ว่าเอ้ยเราจะจะต้อง train ตัวเองยังไงทำให้เราแบบเอ้ยมีเป็น super power เนาะอาจารย์แล้วก็
จริง
มี key ลับ ที่อาจารย์ปล่อยนะจากคอร์สแบบ ทำให้เราแบบเป็นเทพอะ
เหรอ
ใช่ใช่ก็คืออยู่ในนั้นด้วย
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวบอกคีรับพี่หน่อยพี่ลืมไปละ
นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนไปฟังก็ให้ทุกคนไปไปดูเองแค่เข้าไปในคอร์สทุกคนจะเห็นเลย
เดี๋ยวแบบกระซิบบอกกระซิบบอก
นะแล้วคุณจะมีพลังดั่งเทพ
บางทีพี่สอน บางทีพี่สอนไปเยอะๆก็แบบว่ามันเคล็ดลับมันเคล็ดลับมันเยอะไปหมดก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันโดนใจคนไงเดี๋ยวมาเตือนมาเตือนพี่หน่อยพี่จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันโดนใจคน
มันเยอะมาก ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเค
ซึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการที่เรา train ตัวเองนั่นแหละ คือ สิบสี่ วันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแต่ละวันเนี่ยจะต้องเป็น
อืม
key ไหน เฮ้ยวันนี้วันแรกเนี่ยเราจะต้องโฟกัส key ไหน แล้วอาจารย์จะสอนเลยว่าเฮ้ยวันต่อไปคือเรื่องอะไรวันต่อไปคือยังไงต่อไปคือยังไง คือแต่ละวันเนี่ยคือค่อยๆพาเราอะ up level up level ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
สิบสี่ วันปั้น Super Me ได้เชื่อว่าเป็นคอร์สที่อีกคอร์สหนึ่งนะที่คนอ่ะเรียนแล้วก็ Impact มากๆเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่ได้อยู่ในคอร์สนะคะ ก็
จับคู่
คอร์สนี้แนะนำ
จับคู่สองคอร์สให้เลยนะครับทุกคนคอร์สชื่อว่า
อืม
หกร้อย
หกร้อยเก้าสิบล้านนะครับเอ่อเดี๋ยวจะงงกัน
กับ อืม
ถ้าใครสนใจแต่แต่ละคอร์สคอร์สละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สิบสี่วันประชุมมีกับหกร้อยเก้าสิบล้านนะครับคอร์สละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยถ้าแพ็คสามคอร์สละ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
ว้าว
ว้า ว
ผมแนะนำเลยไปซื้อหกร้อยเก้าสิบเอ่ออะไรนะแพ็คสามคอร์สที่สามเนี่ยเงิน
แพ็คสาม
อืม
มหาศาลต้องการชั้นนะครับผมผมมหาศาลต้องการชั้นหรือผูกขาดตลาดบน
อืม
อืม
เอาคอร์สที่สามเป็นคอร์สไหนก็ได้แต่ผมบอกได้เลยซื้อไปสี่คอร์สยิงเพราะผมไม่เคยขาย
คุ้มค่ะ
ไม่เคยขายผูกขาดตลาดบนราคานี้
จริงอาจารย์
ผูกขาดตลาดบน สี่หมื่นห้าพัน นะปกติ สี่หมื่น
ว้าว
หกร้อยเก้าสิบล้านก็ไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว
ห้าพัน ทำไมไม่มีใครหยุดพี่บ้างทำไมไม่ขายวันนี้วันนี้ใครเป็นคนตั้งราคามาทุกคนนะครับรีบไปเอ่อคอร์สละหนึ่งหมื่นเอ่อถ้าสามซื้อเซตสามเท่าไหร่
ซื้อเซ็ตสามสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
เซตสามสี่หมื่น
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้ราคาดีมากนะครับ
ดีมาก
ถ้าเซ็ตสี่ก็เพิ่มอีกหมื่นเดียวจบ
จะโอนที่บัญชีนี้นะ
อืม
เบอร์บัญชีนี้เท่านั้นนะครับทุกคน เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ